กับคนอื่นก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับรถแต่ละคันก็เป็นรถบ้านสภาพงามๆนะครับดูแลกันตามมาตรฐานเป็นอย่างดีจะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร โอ้มันประหยัดน้ำมันนะครับอะไรมันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพอรบอมันก็ถูกประมาณ700อยกว่า800ใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่องพันแปดสองพันขึ้นไปนี่พรบไรปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะนแล้วค่าน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันเดียมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ แหม่นี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกลดห้ามอเตอร์ไซค์อีกสองแล้วก็คันนี้นี่ยกขูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยเห็นคันนี้แล้วนี่รู้สึกว่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนรถสักทีแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ละคันนี่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีจริงๆนะครับแหมสะอาดสีเงางามวิบวับกันเลยทีเดียวนะ ช่วงล่างเครื่องยนต์นี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็เรียกว่าพร้อมใช้งานเป็นประจำกันเลยทีเดียวแหละสภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวอืมอืมคันนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยเนะี่ย รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายคาแรคเเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะมนทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลืมนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจาไม่ผิดนะ4ี่หมื่นกว่าห0าหมืนโลแต่บางทีก็ทําลืมลืมก็ไหลไหลไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดอ ขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทําให้กินน้ำเง,งินมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าไรล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆน,นี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปลื้ดวิ่งปลื้ดเลยแหละ